สวัสดีค่ะทุกคน
Boulevard for 1.5 miles.
เสียง Google Map ดังมาก ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยว park กันนะคะ เป็น park แถวๆบ้านนะคะ ขับรถมาประมาณ 20 นาทีนะ ไม่มาก่อน <laughs>
Damn it.
กาแฟหก
Annoying.
Put it down.
I want to drink.
ก็ยังจะอยากกินอยู่นะ เข้าเรื่องกันต่อก็ที่นี่กันมาก่อน ถนนมันขรุขระ
Better than yours.
ทำ cheese stick มานะคะ ระหว่างทาง
That's so good.
หัวจำ
Sure.
แต่ก่อนที่เราจะไป park นะคะ เราก็เดี๋ยวไปแวะธนาคารก่อน เกิดปัญหาขึ้น ก็คือว่าเราไปเปิดแบงค์ที่นี่นะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลย อยู่ๆก็ปิดบัญชีเราเฉยเลยนะ แล้วก็ส่งเช็คมาให้แบบเงินเราที่อยู่ในนั้นอ่ะเขาก็ส่งเช็คมาให้ ให้เราไปถอนแล้วก็เดี๋ยวจะไป re-account ใหม่ แล้วคือมันหักค่าธรรมเนียมไปด้วยเว้ย5 ดอลคือแบบก็เสียใจเลย5 ดอลยังไม่ได้ใช้อะไรเลยไปจ่ายให้มันแล้วอ่ะ มันหักไปแล้วอ่ะ เศร้า เศร้าเลย อร่อยอ่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือชาไข่มุก เอาขวดสตาร์บัคมาใส่ ขอสักปืดให้ชื่นใจ ไข่มุกหนึบมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปลงไปแบงก์ก่อนนะคะ เราไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะ แฟนก็ไม่เคยมาที่นี่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
Wow, babe, it's a good find. I didn't even know this existed over here.
Are you local for real?
I'm loco.
เมื่อวานก็พาไปอีกที่หนึ่งนะคะ
I'm loco.
นางก็บอกว่า อุ้ยไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย นี่อยู่ที่นี่จริงปะเนี่ย You can see like alligator around here. I think it's only like in the water, not like
Oh, yeah. No, they walk around.
on the road. No way.
Yeah.
อันนี้ก็เป็นป้าย alligator มันน่าจะมีเยอะนะแถวเนี้ยเขาถึงมีป้ายไว้ ในนี้มันน่าจะมีเนาะ ในน้ำเนี่ย อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปวิดีโอก็คือจระเข้เนี่ยมันเป็นเหมือนสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์อะของฟลอริดานะคะ แต่ว่าที่ที่เราอยู่เนี่ย ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ มันจะอยู่แบบตามบึง น่าจะเป็นแถวแถว part แบบทางใต้นะ ที่มันจะออกมาเดินตามถนน อ๋ออันนี้ก็คือ map ก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่ พวกสัตว์นะ ที่เราอาจจะเจอที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบพวกกวางนก black bear มีตัวนี้ด้วยอะอยากเจอ มีเต่า มีหมี มันจะเจอจริงๆเหรอ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ไงทางเดินเขามีป้ายให้เดิน What is that?
Blueberries and azaleas. I wish the blueberries were here, because I'd be eating them right now.
อยากเห็นหมีอ่ะ
Black bear. Black bear. Yeah, I hear birds. Let's see if we can find.
ดูนี่สิดีอ่ะ
Birds.
เงียบมากนะทุกคน เขาก็จะมีคนมาเดิน ผู้สูงอายุแบบมาเดินออกกำลังกายกันนะ โอเค มีคนวิ่งมานะคะ หลบก่อน ข้างล่างมันก็จะเป็นบึงนะคะทุกคน มันน่าจะมีจระเข้อยู่ในนี้นะ แมลงป่องนะคะ ไม่ใช่แมลงป่อง แมลงปอ คนที่เขาแบบแซงเรามาเขาหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่เห็นใครเลยนะคะ มีแค่เราสองคนเดินอยู่ เขาไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ It's a long way, very long. แต่สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวงูนะคะ ก็หวังว่าจะไม่เจองู
So
I wanna pee. What is it?
Don't touch it. Don't touch it. You never know, it might be poison.
เราก็มาเจอทางแยกนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาหรือว่าจะตรงไป Yeah.
Oh, look at this.
Oh yeah, those are poison. Yeah.
A berry? Do you know it's poison?
Those are the poison.
How do you know?
Because I grew up on them.
No, it's not. You not even know here.
Yes, I do. You've seen those since I was a kid. They were on movies too. You don't eat those.
ต้นเบอร์รี่นะคะนางบอกว่ากินไม่ได้มันเป็นพิษ จริงป่าวะ
You're lying.
ไม่เคยจะเชื่ออะไรหรอก
Talking crap about me, huh?
มันยังเป็น baby อยู่อะ It's not poison. You lie.
Yeah, it is.
You just don't want me to eat it.
It's poison, babe. You don't eat that shit.
No, it's not. I want to eat it.
Yes.
Where is the bird?
I don't know.
<laughs>
I ain't seen.
Did you see any of them?
I ain't seen shit.
<laughs>
<laughs> It's like they all ran away from me.
กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะเดินต่อไปหรือว่าจะเดินกลับทางเดิมเพราะไม่รู้มันจะไปจบที่ไหนนะ แต่ว่าตอนนี้ปวดฉี่มาก ก็เดินมาไกลแล้วแล้วเราก็ยังไม่เจออะไรเลยนะ ไม่ไหว เหนื่อย <laughs> อยากกลับบ้าน ตาพร่ามัวแล้วค่ะตอนนี้ แล้วเราก็ได้มาเจอ บึงน้ำเขียวอีกหนึ่งที่นะคะ คือน้ำสงบมาก Next time we should bring some chicken and draw it so we can see alligator.
เราจะต้องเดินกันไปอีกยาวแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ Why do you dying?
นี่คืออะไรอะเหมือนนุ่นเลยอะ
A few moments later.
เจอแล้วนกหนึ่งตัว ทุกคนเห็นไหม แค่นั้นแหละสำหรับวันนี้
Good. Let's take a right.
How do you know take a right to the Oh, yeah, right. เจอป้ายแล้วนะ
I can
กลับบ้านกันค่ะทุกคน
รถแล้วนะคะ ฝันเป็นจริง It's so hot. รถแล้ว ไม่เจออะไรเลย เหนื่อยก็เหนื่อย โอ้ยหิวน้ำมาก ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว
Stand up, please stand up, please stand up. 'Cause I'm Slim Shady.